เอาอย่าง
แล้ว
วันนี้ก็จะมามีสินค้ามาเสนอนะครับ เป็นปลา บังคับ อยู่ข้างหลังผมนี่นะครับ แต่ในปลานี่มันจะมีอะไรพิเศษกว่านั้นด้วย แต่นั้นอยู่ในนี้
ก็ปลาตัวนี้นะครับ มันสามารถบินขึ้นลงได้ แล้วก็ หางของมันนะครับ
หาเสียงตัวเองว่ะ หมดแล้วอ่ะ
อีกรอบอีกรอบ
พอไหมเนี่ย
หมดแล้วน่ะ
มันแน่นแน่นกว่าเปิดแก๊สกันอีกอ่ะ คือมันไม่มีวาล์วไง
ฟืด
มันปืดเลยอ่ะ วันนี้ถ่ายตลอดเลยเหรอ
ถ่ายอยู่ตลอดเลย
โอ้โห ไม่ค่อยเลย อีกครั้งนะครับ
เขาลืม เละแล้ว
โอ้ยอิ่มเลยอ่ะ
อิ่มเลยอ่ะ โอ้ย แล้วเข้าอิ่มแบบโอ้โห หมดแล้ว